สวัสดีครับวิถีบ้านๆนะครับ วันนี้มารีวิวงานภายในงานสีและงานกระเบื้องนะครับ ก็ได้เก็บเสร็จเกือบหมดแล้วนะครับก็เหลือแค่ติดบัวข้างๆนะครับ ติดบัวข้างๆนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ติดประตู สีก็ผนังก็เสร็จแล้วกับงานฝ้าทาสีก็จบเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆรีวิวงานภายในให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ฝ้าก็เสร็จแล้ว กระจกติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย สามห้องนะครับ เนี่ยก็เหลือแค่ติดประตูก็ทาวงกบ เนี่ยห้องที่3นะครับ ฝ้าก็จบเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ จะมืดหน่อยนะครับ งานสีงานกระเบื้องก็เสร็จนะครับก็เหลือแค่ติดบัวข้างๆนะครับ ก็ยังรอบัวอยู่ครับตอนนี้ ติดบัวรอบข้างนะครับ นะฮะ ก็ได้ประมาณ 80% แล้วครับของงานนะครับตอนนี้ อีก 20% ก็เสร็จนะครับ ภาพจะสั่นหน่อยนะครับ ก็งานกระเบื้องในห้องน้ำครับก็ช่างกำลังยาแนวอยู่ครับ กำลังทำความสะอาด ก็ส่วนห้องน้ำก็จะมีการ ที่เหลือก็คือสุขภัณฑ์นะครับ ติดส้วมติดฝักบัว นะฮะห้องน้ำกำลังไล่เก็บความสะอาดอยู่ครับ ก็ ช่างแซมครับพี่แซมเองนะครับเนี่ย นะฮะกระเบื้องก็จะเป็นสองสีนะครับ สีดำกับสีขาวคนละครึ่งนะครับ ก็90เซนนะครับแบ่งครึ่ง ส่วนพื้นก็จะสีขาวนะครับใช้กระเบื้อง30นะครับ ก็กำลังไล่ทำความสะอาดยาแนวครับ
ទុតឡើងក្រោយទៀតយ៉ាងទូតក្រោយទៀតស្អាត។
ใช้ยาแนวสีขาวนะครับ เพราะว่าถ้ายาสีขาวก็จะเห็นร่องสวยครับถ้ากระเบื้องดำใช้สีขาวแบบนี้ก็จะเห็นร่องนะครับ ร่องยาแนวสวยเลยนะครับเพื่อนๆก็จะมีการคัดน้ำยาอีกนะครับ ตอนส่งงานอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็แค่เช็ด คราบธรรมดาก่อนครับ นี่นะครับเพื่อน กำลังไล่ยาแนวอยู่ครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็น skim coat นะครับ ปูนล้อมนะครับตัวนี้ ใช้ปูนล้อมก็เสร็จไปแล้วนะครับ ส่วนผนังก็จะมีแค่ปูตรงนี้นะครับ ปูแค่ตรงนี้จะเป็นฝักบัวนะครับ ก็ปูแค่ตรงนี้นะครับ ส่วนหลังคาก็จะเป็นเหล็กโชว์นะครับแต่ยังไม่ได้ทำนะครับ นะฮะตัวนี้ก็ปูนล้อมนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ก็ได้พี่แสงมาช่วยครับวันนี้ ส่วนพื้นตัวนี้นะครับ พื้นตัวนี้จะมีปูแค่8แผ่นนะปูตรงที่อาบน้ำนะครับก็เดินมานี่นะครับทางเข้า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับเพื่อนๆกระจกก็เป็นประตูบานเลื่อนนะครับเพื่อลงมาจุดอาบน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ปูนะครับปูแค่8แผ่นเองครับ ก็จะมีหินรอบนะครับ โอเคนะครับ ก็เริ่มสวยแล้วนะครับ ใช้สีขาว แล้วก็สีดำครึ่งหนึ่งแต่ใช้ยาแนวสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะจบครับห้องนี้การยาแนว ตรงนี้ก็จะใช้ทาสีเอานะครับตรงนี้แล้วก็มีกระจกครับ โอเคนะครับ มาดูข้างนอกนะครับ ข้างนอกก็ปูไปแล้วเหลือแค่เสานะครับ ใช้กระเบื้อง40นะครับเพื่อนๆ ข้างนอก นี่ฮะ ใช้กระเบื้อง40นะครับ ส่วนจมูกบันไดก็ใช้มิเนียมนะครับ ใช้มิเนียมเอาเลยนะครับ ไม่ใช้พลาสติกนะครับเพราะว่ามันโดนแดดตลอดเดี๋ยวมันพังนะครับ เลยต้องใช้มิเนียมครับ ส่วนตรงนี้ก็กระเบื้องขาดอยู่ครับก็รอกระเบื้องครับขาด4แผ่นนะครับเพื่อนๆ ก็ ไม่กี่วันก็น่าจะจบครับงานกระเบื้องงานสีครับ มีเพื่อนๆ นี่ฮะก็ 80% ครับ หลังนี้จะไม่มีครัวนะครับ ครัวก็น่าจะสร้างข้างนอกนะครับ หลังโมเดิร์นหลังนี้ไม่มีครัวนะครับ ครัวจะต่อข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เอาตัวบ้านให้เสร็จก่อนนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับผม